ผมพยายามจะ ให้มันเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งของมันนะฮะ มันจะเด้งกลับมาตำแหน่งเดิมเห็นไหมครับ stepper motor นะครับ การทำงานโดยทั่วไปของมันนะครับ ก็มันก็จะเป็นมอเตอร์หมุนไปทีละ step มันก็เลยได้ชื่อว่า stepper motor นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตึ๊ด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 นะฮะข้อดีของมันนะครับ มียังไงบ้างไอ้เจ้า stepper motor เนี่ยด้วยคุณสมบัติของมันที่มันหมุนไปทีละ step เราสามารถเขียนโปรแกรมนะครับ ควบคุมให้มัน หมุนไปเป็นระยะทางที่เราต้องการได้ ว่าเราอยากจะให้หมุนไป กี่รอบกี่องศา ส่วนข้อเสียนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยด้วยตัวมอเตอร์เองนะครับ แล้วก็ด้วยวงจรขับของมันเนี่ย มันจะไม่รับรู้ว่ามอเตอร์เนี่ยมันหมุนไปกี่องศา หมุนไปกี่รอบ ถ้าเกิดว่ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ เราจะเรียกว่าการ lost step ของ stepper motor นะฮะ นี่คือข้อเสียของ stepper motor นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มคุณสมบัติให้เจ้า stepper motor เนี่ยมันสามารถรับรู้ตำแหน่งได้นะครับ เราจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เราจะเรียกว่า rotary encoder นะครับ ตัวนี้นะฮะ โดยหลักการทำงานของมัน ถ้าเกิดมันมีการหมุนแกนตรงนี้ มันจะส่งสัญญาณไปที่ตัวบอร์ด Arduino ของเราเนี่ย เพื่อที่จะรู้ว่ามันหมุนไปกี่องศาได้นะครับ เราจะใช้ตัว rotary encoder นะครับ คู่กับตัว stepper motor เพื่อเพิ่มคุณสมบัติให้มันสามารถรับรู้ตำแหน่งการหมุนได้ ซึ่งก็ต้องไปเขียนโปรแกรมเพิ่มอะไรอีกวุ่นวายนะครับ ทีนี้มันก็จะมีมอเตอร์อีกชนิดหนึ่งที่มันคุณสมบัติครบถ้วน ซึ่งตัวนั้นเราจะเรียกว่า servo motor นะครับ แต่ราคามันจะสูงมาก รูปร่างมันจะคล้ายๆกับ stepper motor แต่มันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรับรู้ตำแหน่งการหมุนได้นะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติที่เรียกว่า closed loop ที่ควบคุมว่ามันหมุนไปตำแหน่งที่ถูกต้อง step ที่ถูกต้องนะครับ คลิปนี้นะครับที่ผมอยากนำเสนอนะครับ แทนที่เราจะไปใช้ servo motor นะครับที่มีราคาสูงนะที่ไม่ได้เหมาะกับงานขนาดเล็กของเราเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีแผงวงจรที่มี driver อยู่ในนี้เลย แล้วก็มีตัว rotary encoder นะครับอยู่ภายในนี้ด้วย มันจะมาเพิ่มคุณสมบัติให้กับ stepper motor ธรรมดานะครับ ตรงนี้มันจะเป็น stepper motor ธรรมดาเลยนะ แล้วก็มีวงจรตัวนี้เพิ่มเข้ามา ใส่ไว้ข้างหลัง ลองดูอย่างนี้นะครับ มันเป็น stepper motor ธรรมดาเลย เพียงแต่ว่ามีวงจรเพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัว driver เพิ่มเข้ามา ซึ่งมันจะเพิ่มคุณสมบัติมอเตอร์ธรรมดาตัวนี้นะฮะให้เป็นมอเตอร์ชนิด closed loop เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอเตอร์ closed loop เนี่ย มันจะทำงานยังไงนะครับ อันนี้ผมใช้บอร์ด Arduino ควบคุมธรรมดานะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ source code ให้ดูตอนท้ายนะครับ เป็นโค้ดแบบเหมือนสั่งให้มอเตอร์หมุนธรรมดานะครับ เดี๋ยวไอ้ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ที่อยู่ภายในวงจรตัวนี้มันจะจดจำตำแหน่งของมันเองว่ามอเตอร์หมุนไปถูกตำแหน่งไหมนะฮะตามที่เรา control หรือควบคุมมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแค่ตัว breakout board ธรรมดานะครับ ให้มันเหมือนกับต่อสายไฟอะไรได้ง่ายเท่านั้นเองนะครับ ตัว driver อะไรอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของ closed loop กันนะครับ นี่นะครับผมพยายามจะ ให้มันเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งของมันนะฮะ มันจะเด้งกลับมาตำแหน่งเดิมเห็นไหมครับ นะครับความสามารถของ closed loop นะฮะ ของ closed loop มันจะพยายามเข้าไปหาตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ closed loop คุณสมบัติ closed loop จดจำตำแหน่งได้นะครับ ไม่ว่าผมจะพยายาม ดันออกไปตรงไหนนะมันจะกลับมาที่เดิมได้ ชุดนี้ทั้งชุดจะประมาณพันกว่านะครับเหมาะกับน้องๆนะครับน้องๆนักศึกษาที่ อยากจะเอาไปทำเป็น machine อะไรสักอย่างที่ควบคุมด้วย stepper motor นะฮะให้มันมีความ สามารถในการรับรู้ตำแหน่งนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำ ตรงข้างหลังมันเนี่ยมันจะมีจอเล็กๆเอาไว้ดูว่ามันมี error อะไรไหมแล้วก็องศาเท่าไหร่ถือว่าราคาถูกครับชุดนี้การใช้งานมอเตอร์ชุดเพิ่มเติมพิเศษชุดนี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะ เนื่องจากว่ามันมีตัว driver ในตัววิธีการเซตมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มด้านหลังเครื่องตัวนี้นะครับเรากำหนดแค่มอเตอร์ว่ามันใช้มิลลิแอมเท่าไหร่นะครับแล้วแต่มอเตอร์ที่เราใช้นะครับก็กดเข้าไป มันจะมีปุ่มให้เลือกขึ้นลงนะครับ การกำหนด micro step ก็สามารถทำได้ในนี้เลยว่าเราต้องการกี่ micro step
Millions of
แปดสิบแปดนะครับสิบหก สามสิบสอง
Point how many shadows they were. It was like, I need to have. So I thought, you know, I really want to make
ก็เลือกเอา
version and get people experience. So okay, so here's what the packaging looks like. It has that amazing holiday packaging tape with
นี่นะครับมอเตอร์มิลลิแอม
I want it to be very sleek, very business.
แปดร้อย เก้าร้อย พันนะฮะ
Like the Jeffree Star.
พันนี่ก็คือหนึ่งแอมนะครับ
Yes.
นี่นะครับเป็นการกำหนดค่าในตัวของมันเองเลยนะครับมอเตอร์ตัวนี้เหมาะกับงานอะไรหนึ่งนะครับสามารถเอาไปใช้กับเครื่อง Printer สามดี ได้นะครับซึ่งมันจะทำให้งานออกมาเนียน แล้วก็สอง ถ้าเราต้องการเอาไปประดิษฐ์พวก machine ต่างๆที่ต้องการความแม่นยำ เวลาที่มันเคลื่อนที่ไปนะฮะ เราไม่ต้องใช้ตัวตรวจสอบอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Jume DIY ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจนะฮะเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ก็จะนำ มาเสนอให้รับชมอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ